สวัสดีครับ วันนี้ขับเจ้าส้มลายครับ โยนดินครับโยนดิน <laughs> ช่วยจารชูโยนดินครับวันนี้ โอ้ครับเจ้ายักษ์เขียวอยู่ฝั่งโน้นครับ โอ้ มันดังอย่างวะ โยนดินมาขึ้นไว้ให้มัน อ่าขยับมาข้างบนหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวรถดำจะเข้ามาเอาดินยากครับ ยังไงก็ขอให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนหน่อย เนี่ยให้มาอยู่แค่ตรงนี้ก็อุ่นใจเลยครับ สบายแล้ว ปัดนี้ออกหน่อย เดี๋ยวมันโดนตูด ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวมันโดนตูดครับ สงสัยเจ้าส้มลาย หิวจระบีอีกแล้ว ต้องรองไม้ครับตรงนี้ กันไว้ครับ เพราะว่าเราจะทำงานแบบ ระมัดระวังที่สุดครับเราจะไม่ ไม่พลาดนะครับ ดินแถวนี้เป็นดินแบบอ่อนมากนะครับ ทำงานกับอาจารย์ชูด้วยความระมัดระวังครับ เราจะไม่ประมาทครับผม ดินข้างล่างเป็นดินสมองเลยครับดินกะทิเลย ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะ ว่ารถแมคโคร ทำงานส่วนมากทำงานอย่างนี้ ส่วนมากก็ บางเท่าแก่ก็รถจมนะครับ พอรถจมแล้วก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย หมดค่าใช้จ่ายนะครับ ทำงานก็ราคาก็ถูกพออยู่แล้ว น้ำมันก็แพง รถดันมาจมอีกครับเสียค่าใช้จ่ายในการ จ้างรถเครนรถวินมาดึงขึ้นอีก รถก็เสียอีกครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยครับทำงานครับ กันไว้เลยครับ กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้ามาแก้ทีหลังนี่ลำบากครับ จานชูก็ยัง ยืนอยู่ข้างบนได้อยู่นะครับ ส่วนผมเองก็อยู่ฝั่งทางนี้ครับ โอ้ครับ ฝั่งโน้นก็เดินได้ครับ เหยียบไปได้อยู่ ก็ ถือว่า ถือว่าผม ยังอ่านเกมได้ เร็วไปนิดนึงอยู่นะ ถ้าเราไม่ดึงไว้ไม่ให้จานชายดึงไว้ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ลำบากกว่านี้ครับ มีน้ำมีท่วมแน่นอน ยังดีที่ไหวตัวทันครับให้จานชายดึงไว้ก่อนเลย อันนี้ก็โยนไว้ตรงนี้เลยครับโยนไว้แค่ตรงนี้ ฝั่งนั้นเห็นไหมข้างหน้านั้นน่ะที่จานชูยืนก็จะโยนขยับมา อยู่ข้างหลังอาจารย์ชูครับ เพราะว่าถ้าโยนมาข้างบนแล้วปุ๊บ รถดำมันสามารถเข้ามาเอาแบบง่ายๆครับ เสียเวลาทอยครับวันนี้น่าจะ วันหนึ่งแล้วแหละครับ เพื่อที่จะทอยขึ้นมา ให้อยู่ข้างบนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ ผมจะข้ามไปหาอาจารย์ชูครับ เพื่อที่จะ อ่ายืนใกล้กันแล้วก็ ผมจะเหวี่ยงมา ให้มันได้ขึ้นมาข้างบนที่สุดครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ <laughs> ต้องลองดูครับต้องลองดู ไม่แน่ใจครับว่าจะไปได้ไหม พอแล้วแหละตรงนี้ เดี๋ยวผมจะหาทางไปหาอาจารย์ชูก่อน ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวว่าจะไปตรงนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้ไหม แต่ก็มีหมายอยู่ครับมีท่อนเดียวนี่แหละ นี่ เอาออกก่อน เหยียบทางก่อนครับ น่าจะไปตรงนี้เลยแหละ ไม่รู้ว่าจะพายไปได้หรือเปล่านะ ลองลองดูครับ จานชูเอาไม้มานี่ โน เอาไปนู่นเฉยเลยวันนี้เอา ไปได้หรือเปล่าวะ เพื่ออะไร ตรงนี้มันคือเละแรงแท้ เดี๋ยวไปดูลายก่อน ไปทางไหนดี เดี๋ยวไปดูลายก่อนครับ ตรงนี้น่าจะค่อนข้างจะยาก น่าจะไปฝั่งเนี่ยซ้ายมือตรงเนี้ย นี่ครับไปตรงนี้แหละ จะไปตรงนี้นะ นี่ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ แข็งอยู่ อันนี้ขุดไว้ก่อนแล้วครับตรงนี้สามารถขึ้นไปเหยียบได้ ต้องระวังที่สุดครับ กดให้มันลอยนิดหน่อย แล้วค่อยๆดึงตัวเข้าไปครับ เริ่มอ๋อ แจ๋ว แจ๋ว เดี๋ยวจะเปิดทางน้ำตรงนี้หน่อยนะ ให้น้ำออกไปฝั่งนี้ครับ เจาะให้น้ำไปทางนี้ ปึ๊บเอาดินนี้มาปูฝั่งนี้เลย เจาะทางน้ำใหม่ครับ ถ้าเราไม่เจาะให้น้ำมาทางนี้เดี๋ยวน้ำมันท่วมทาง ต้องลงทุนหน่อยครับงานนี้ ไม่งั้นงานจะไม่จบ เนี่ยผมจะข้ามไปตรงนี้ไปหาอาจารย์ชูครับ ไปได้อยู่ตรงนี้ทางแล้ว นี่เร่งโหมด E ครับ ไม่ได้เร่งโหมดเต็มที่นะ โหมด E ก็พอแล้วครับ ประหยัดน้ำมันหน่อย ช่วงนี้น้ำมันแพงเหลือเกิน ตรงนี้ต้องปัดออกหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตูดลายครับ นี่นี่แบบนี้ เจาะให้น้ำมาฝั่งนี้เลย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ มาดูว่าผมจะข้ามไปตรงนี้ได้หรือเปล่าครับ คลิปนี้ลาทุกท่านตรงนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับผม